นี่ก็คือต้นไม้มงคลนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ต้นวาสนาด่างนะครับ ใบสวยๆงามๆนะครับ ต้นมงคลนะครับ ต้นมงคลครับ
ไม้มงคล
ต้นไม้มงคลสวยมากเลยนะครับ พ้นภัย
ผมส่งหงหยกส่งมาให้ดู
หงหยกส่งไปให้ดูนะครับ ผมชื่อว่าหงหยกนะครับ กฤษกรโป่งแรดนะครับ
ใครติดต่อ ใครสนใจ ก็กดไลค์กดแชร์มาให้ด้วยนะครับ
ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวยงามไหม
สวยงามไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งไปให้นะครับ
<laughs>
นะครับ
ดูนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับ
ต้นวาสนาด่าง
ต้นวาสนาด่างนะครับ ดูได้ใน YouTube นะครับ
สวยงามไหมครับ
สวยงามไหมครับ
สวยงามก็ช่วยให้กำลังใจหงหยก
สวยงามก็ช่วยให้กำลังใจหงหยกด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์มาให้ผมด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ